โครงสร้างหลักและหน้าที่ของแต่ละโครงสร้างนะคะ หนึ่ง เยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่ควบคุมการส่งออกสารต่างๆ ภายในเซลล์และภายนอกเซลล์ สอง ผนังเซลล์ทำหน้าที่รักษารูปร่างของเซลล์ สาม ไซโตพลาซึมเป็นของเหลวที่อยู่ในเซลล์และเป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรม และเกิดกระบวนการเมตาบอลิซึม สี่ ไลโซโซม เป็นหน่วยผลิตโปรตีนในเซลล์มีขนาดเล็กในเซลล์ยูคาริโอต ห้า นิวคลอยด์เป็นพื้นที่ที่มี ดี เอ็น เอ หลักของเซลล์มักเป็น ดี เอ็น เอ แบบวงกลม หก แคปซูลช่วยป้องกันเซลล์จากการถูกทำลาย และช่วยเซลล์ยึดเกาะกับพื้นผิวหรือสิ่งมีชีวิตอื่น เจ็ด แฟลเจลลาเป็นโครงสร้างคล้ายหางที่ช่วยในการเคลื่อนที่ แปด พิลัส เป็นขนขนาดเล็กบนผิวเซลล์มีบทบาทในการยึดติดและแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมระหว่างเซลล์ เก้า พลาสมิด ดี เอ็น เอ วงกลมขนาดเล็กที่อยู่นอกนิวคลอยด์มีบทบาทในการให้ลักษณะพิเศษ เช่น การดื้อต่อยาปฏิชีวนะ
ประเภทของเซลล์โพรคาริโอต เซลล์โพรคาริโอตสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่ง แบคทีเรีย สอง อาร์เคีย แบคทีเรียคือเซลล์โพรคาริโอตที่พบได้ทั่วไปในน้ำ ดิน อากาศ และร่างกายของสิ่งมีชีวิต สามารถ เป็นอันตรายต่อมนุษย์หรือประโยชน์ต่อมนุษย์ จำแนกได้ทั้งหมด สาม รูปแบบ หนึ่ง จำแนกรูปแบบแบคทีเรียตามรูปร่าง คอรัส บาซิลัส สไปริลลัม ไวบริโอ สอง การจำแนกแบคทีเรียตามการติดสีแกรม หนึ่ง แกรมบวก มีผนังเซลล์หนาย้อมติดสีม่วง สอง แกรมลบ มีผนังเซลล์บางย้อมติดสีแดง สาม การจำแนกแบคทีเรียตามความต้องการออกซิเจน หนึ่ง แอโรบิก ต้องใช้ออกซิเจน สอง แอนแอโรบิก ไม่ต้องการออกซิเจน
สอง อาร์เคียนะคะ อาร์เคียเป็นโพรคาริโอตที่แตกต่างจากแบคทีเรียในด้านโครงสร้างทางพันธุกรรม และองค์ประกอบของผนังเซลล์ มักอาศัยอยู่ในสภาวะแวดล้อมสุดขั้วค่ะ ประเภทของอาร์เคียแบ่งตามสภาพแวดล้อมที่อาศัย หนึ่ง เมทานโนเจน ผลิตแก๊สมีเทนพบในหนองน้ำและทางเดินอาหารของสัตว์ สอง เทอร์โมฟิล ทนความร้อนสูงพบในบ่อน้ำร้อน สาม ฮาโลฟิล ทนต่อเกลือเข้มข้นพบในทะเลเกลือ สี่ อาซิโดฟิล ทนต่อกรดสูงพบในเหมืองแร่กรด
บทบาทของเซลล์โพรคาริโอตต่อธรรมชาติและมนุษย์ บทบาทต่อธรรมชาติ หนึ่ง การย่อยสลายอินทรียสารโดยแบคทีเรียและเซลล์โพรคาริโอต สอง การตรึงไนโตรเจนในแบคทีเรียบางชนิด สาม ผู้ผลิตในระบบนิเวศ และ สี่ ควบคุมสมดุลในระบบนิเวศ ต่อไปเป็นบทบาทต่อมนุษย์ หนึ่ง ประโยชน์ทางการแพทย์ สอง การย่อยอาหาร สาม อุตสาหกรรมอาหาร สี่ การบำบัดสิ่งแวดล้อม ห้า การวิจัยและเทคโนโลยีชีวภาพ บทบาทที่เป็นผลกระทบทางด้านลบนะคะ หนึ่ง จะก่อให้เกิดโรคโดยแบคทีเรียบางชนิด สอง ทำลายพืชและสัตว์โดยแบคทีเรียก่อโรคค่ะ
ความสำคัญของโพรคาริโอต ความสำคัญทางการแพทย์ หนึ่ง พัฒนายาแบคทีเรีย เช่น สเตรปโตไมซิส เป็นแหล่งผลิตยาปฏิชีวนะ สอง การสร้างโปรตีนและวัคซีน ใช้แบคทีเรียในงานวิจัยเพื่อสร้างโปรตีนทางการแพทย์ เช่น อินซูลิน ความสำคัญทางอุตสาหกรรม หนึ่ง การหมักอาหารเครื่องดื่ม เช่น การผลิตโยเกิร์ต นมเปรี้ยว และซอสถั่วเหลือง สอง การบำบัดน้ำเสีย แบคทีเรียช่วยย่อยสลายน้ำเสียในกระบวนการบำบัดน้ำ ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม หนึ่ง การกำจัดมลพิษ ใช้แบคทีเรียในการย่อยสลายสารเคมีที่ตกค้างในดินและน้ำ เช่น การบำบัดน้ำมันรั่ว สอง รักษาสมดุลระบบนิเวศ ช่วยช่วยควบคุมจำนวนประชากรสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ความสำคัญด้านเทคโนโลยีชีวภาพ หนึ่ง การดัดแปลงพันธุกรรม เช่น แบคทีเรีย เช่น เอสเชอริเชีย โคไล ถูกใช้ในงานวิจัยพันธุศาสตร์ สอง การผลิตพลังงานชีวภาพ เช่น การผลิตไบโอแก๊ส
สรุปโพรคาริโอตนะคะ หนึ่ง ร่องรอยของสิ่งมีชีวิตบนโลกระยะแรกเรียกว่าสโตมาโทไลต์ สอง ส่วนใหญ่เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มีขนาดเล็ก ศูนย์จุดห้า ถึง ห้า ไมโครเมตร สาม เซลล์ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสและไม่มีออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม สี่ สารพันธุกรรมที่อยู่ในไซโตพลาสซึมเรียกว่านิวคลีออยด์ ห้า มีผนังเซลล์ช่วยให้เซลล์คงรูปร่างและช่วยป้องกันเซลล์ หก ใช้องค์ประกอบของผนังเซลล์เป็นเกณฑ์จำแนก เจ็ด สามารถแบ่งได้เป็นสองกลุ่มคือแบคทีเรียและอาร์เคียค่ะ